สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปนั่งรถ tuk tuk นะคะ ตะลอนทัวร์ทั่วกรุงเทพไม่ใช่นะคะแต่จะตะลอนไปไหว้พระเก้าวัดทั่วกรุงเทพกันเลยนะคะ วัดแรกสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือวัดสระเกศนะคะ วัดที่สองจะเป็นวัดราชนัดดานะคะ จะพาไปดูโลหะปราสาทหลังแรกและหลังเดียวของโลกค่ะ วัดที่สามคือวัดราชบพิตรนะคะ วัดที่สี่คือวัดบวรนิเวศนะคะ วัดที่ห้าคือวัดชนะสงคราม วัดที่หกคือวัดระฆังโฆษิตารามค่ะ และเราก็จะไปขอพรกันต่อที่วัดที่เจ็ดนะคะ ก็คือวัดอรุณหรือวัดแจ้งของเรานั่นเองค่ะ วัดที่แปดของเราจะเป็นวัดหงส์รัตนารามนะคะ และวัดที่เก้าเราปิดท้ายกันที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ เราจะได้มีมิตรที่ดีต่อกันตลอดปีและตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆกันไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันที่สองมกราแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพากันไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่ง tuk tuk นะคะ ต้องบอกว่าเป็น tuk tuk ที่เราบังเอิญไปเจอคุณลุงที่ตอนเราไปไหว้วัดสุทัศน์นะคะ เมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปไหว้เก้าวัดกันเต็มๆ โดยใช้รถ tuk tuk ทั้งหมดเลย ก็เรียกว่าเป็นทัวร์ operate by คุณลุงคนขับรถ tuk tuk นะคะ ชื่อคุณลุงยงนะคะ ถ้าใครสนใจจะจะตามทริปนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น contact คุณลุงไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าจะโทรไปนัดคุณลุงยังไงบ้างนะคะ แล้วไปตามไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ เรานัดคุณลุงมารับเราที่ บี ที เอส สนามกีฬานะคะ แล้วคุณลุงก็พาเรามาที่วัดแรกเลยค่ะ วัดสระเกศนั่นเองค่ะ วัดสระเกศนะคะ มีชื่อเต็มๆว่าวัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าวัดนี้นะคะ ถ้าเรามากัน เราก็ต้องเดินขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์รอบเมืองกรุงเทพมหานครบนภูเขาทองนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินขึ้นไปกันค่ะ วัดสระเกศนะคะ เดิมชื่อว่าวัดสะแกนะคะ ต้องบอกว่าวัดนี้เป็นวัดตั้งแต่โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ วัดนี้นะคะ รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์แล้วก็ขุดคลองรอบพระอารามขึ้นนะคะ แล้วจึงพระราชทานนามใหม่ให้ว่าวัดสระเกศนั่นเอง ซึ่งแปลว่าชำระพระเกศานะคะ เนื่องจากเคยทรงเคยมาประทับทำพิธีพระกยาสนานหรืออาบน้ำนะคะ เมื่อเสด็จกรีธาทัพกลับจากกัมพูชา มาปราบจลาจลในกรุงธนบุรีและเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในปี สองพัน สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ โดยที่วัดแห่งนี้นะคะจะมี แปด ไฮไลท์สำคัญนะคะ ถ้าเรามาแล้วเราจะต้องมาไหว้นะคะ ก็คือแห่งแรกก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ เขาบอกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็คือต้นโพธิ์ที่มาตั้งแต่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชทรงส่งมาเปิด อ่า เขาเรียกว่าเอามาปลูกไว้ให้นะคะ ตั้งแต่สมัยนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีพระอุโบสถนะคะ ที่เราจะต้องเข้าไปไหว้นะคะ ก็จะมีพระประธานอยู่นะคะ แล้วก็จะมีพระประธานก็คือหลวงพ่อพระพระประธานเลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปทรงปรางสมาธินะคะ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย แล้วก็มี มีพระวิหารหลวงพ่ออัฏฐารสด้วยนะคะ ซึ่งก็จะต้องเราก็ต้องไปไหว้เช่นกันเนาะ แล้วก็มีพระบรมบรรพตนะคะ ก็คือหรือภูเขาทองของเรานั่นเองที่เราจะต้องขึ้นไปนะคะ โดยที่ภูเขาทองแห่งนี้นะคะ รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นไว้เป็นปูชนียสถานในพระนคร เหมือนดังที่กรุงเก่ามีวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็มาทำการซื้อเรียกว่าบูชานะคะ ทำบุญแผ่นทองนะคะ ร่วมกับทางวัดนะคะ ที่จะเอาไปหลอมแล้วก็ไปปิดทองนั่นเองค่ะ ก็เราก็ได้ยันมาเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเดินตามบันไดขึ้นภูเขาทองเนี่ย บันไดมีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นนะคะ ก็จะขึ้นไปข้างบนก็จะมียอดเจดีย์อยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ และที่แน่ๆเราก็ต้องไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำนะคะ หรือหลวงพ่อดำนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัยนะคะ ซึ่งองค์นี้น่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็จะมีตอนขาลงมานะคะ เราก็จะลงไปไหว้หลวงพ่อโตด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลวงพ่อโตองค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปหล่อปิดทอง สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะคะสำหรับไฮไลท์อีกสองจุดก็คือศาลาการประเรียนนะคะ แล้วก็ลานกิจกรรมพระเจดีย์ทรายนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสองจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวสามารถไปรับหนังสือได้นั่นเอง นี่คือระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปนะคะ เวลาเราเดินขึ้นภูเขาทองเนี่ยค่ะ เราก็เรียกว่ามีสมาธินะคะ ค่อยๆตั้งจิตอธิษฐานเดินขึ้นไปนะคะ ตอนที่ขึ้นไปถึงฐานเจดีย์อะค่ะ ก็เราเขาบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ เพราะว่ากลัวว่ารองเท้าเราจะหายนั่นเอง แล้วก็ไปลงอีกทางนึงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ แล้วถ้าเกิดจะไปไหว้นะคะ ในบริเวณที่เป็นพรมหรือเป็นอะไรก็ตามอะ ตรงจุดที่เขาเขียนว่าให้ถอดรองเท้า เราจึงถอดรองเท้านะคะ เราก็สามารถกราบกราบนมัสการขอพรพระองค์ต่างๆ รอบฐานของเจดีย์ได้เลยนะคะ จากตอนแรกนะคะที่เราได้ทำบุญเนาะได้แผ่นทองมาด้วยนะคะ ในแผ่นทองเนี่ยค่ะเราเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็คนที่เราตั้งจิตอธิษฐานอาจจะเป็นตัวเราหรือครอบครัวของเราด้วยก็ได้นะคะ แล้วเราก็นำไปใส่บาตรนะคะ หรือเอาขึ้นไปไว้ที่ฐานของพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางวัดเนี่ยค่ะเขาก็จะเอากลับรวบรวมไปแล้วก็ไปหลอมนะคะ แล้วก็ไปปิดทองนั่นเองนะคะ นี่เราก็เดินลงแล้วนะคะ จะเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครโดยรอบเลยนะคะ ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่สองมกราคมนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะชาวพม่านะคะ มีชาวลาว มีชาวกัมพูชานะคะ ที่มานมัสการ วัดภูเขาทองเดินขึ้นมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้วย แล้วก็การแต่งกายก็จะเป็นแบบว่าเรียกว่าผ้าถุงเสื้อแต่งตัวกันอย่างสวยงามแล้วก็เรียบร้อยกันเลยทีเดียวค่ะกับวัดสระเกศนะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ Knot มาที่นี่นะคะ ครั้งแรกเนี่ยมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะ ปีหรือสองปีที่แล้วเนี่ยค่ะ มาตอนที่เขามีงานนะคะ คือมีงานวัดด้วยนะคะ ข้างล่างคนแน่นมากๆ เลยไม่สามารถเดินขึ้นมาบนภูเขาทองได้นั่นเอง ไปไม่ถึงข้างบนนะคะ ขึ้นมาได้แค่รอบข้างล่างก็ไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะรถติด เรียกว่าคนติดมากๆนั่นเองค่ะ แต่ข้างล่างนะคะ มีของกินอร่อยมากๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ถ้ามีงานวัดเราก็จะมานะคะ ตอนตรงทางลงนะคะ จะสังเกตว่าก็จะมีระฆังตรงทางเดินมาตลอดนะคะ แล้วก็เราสามารถตีระฆังลงมาได้นะคะ เป็นการตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยในตัวนะคะ จะได้มีสมาธินั่นเอง เดี๋ยวเราจะเห็นข้างขวาของเรานะคะ จะมีนกแร้งนะคะ เรียกว่าแร้งวัดสระเกศนั่นเอง เพราะว่าในช่วงต้นสมัยรัชนรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มีเรียกว่าเหตุการณ์เรียกว่าหารับหาลงนั่นเองนะคะ ก็คือมีศพคนกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ ติดโรคระบาดแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากนะคะ ก็เอามาทำเรียกว่ามีพิธีการที่วัดสระเกศนั่นเอง ก็ทำให้มีคนตายมีศพมากมาย ก็จะมีแร้งอยู่ตรงนี้เยอะมากนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของที่นี่ก็คือแร้งวัดสระเกศนั่นเองค่ะ และเราก็จะมาทางลงมาก็จะถึงตรงจุดที่เป็นหลวงพ่อโตพอดีเลยนะคะ จุดนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่นะคะ ซึ่งบริเวณเนี้ค่ะเราจะสามารถตักบาตรพระอรหันต์เติมน้ำมันตะเกียง และเราก็ยังสามารถปิดทององค์หลวงพ่อโตได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นองค์ด้านหน้านะคะ ไม่ใช่องค์ที่อยู่ข้างในศาลานั่นเองนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดที่สองด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
นะคะวัดนี้ชื่อว่าวัดราชนัดดานะคะ
วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ เป็นวัดเดียวในประเทศไทยและในโลกนี้ที่มีโลหะปราสาทตั้งอยู่นั่นเอง ต้องบอกว่าสวยเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะ เป็นที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะ สำหรับการเที่ยวชมวัดในประเทศไทยนะคะ วัดนี้นะคะเป็นวัดที่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในสมบัติทางพระพุทธศาสนาที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมอย่างยิ่งนะคะ วัดราชนัดดานะคะ สร้างขึ้นในสมัยปลายรัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งก็คือจะใกล้อยู่กับลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ ป้อมมหากาฬ และภูเขาทองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวัดแห่งนี้นะคะ ได้พระได้รับการพระราชทานนาม เป็นเกียรติแก่พระราชนัดดา คือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างโลหะปราสาทแทนการสร้างเจดีย์นับเป็นโลจริงๆต้องบอกว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สามของโลกนะคะ สร้างเป็นอาคารเจ็ดชั้น มียอดปราสาททั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอดนะคะ ซึ่งหมายถึงโพธิปักขิยธรรมในพระพุทธศาสนา สามสิบเจ็ด ประการ ยอดปราสาท เจ็ด ชั้นนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ กลางปราสาทเป็นมีช่องบันไดเวียน หกสิบเจ็ด ขั้นนะคะ ให้เดินขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ข้างบนได้นั่นเองค่ะ ซึ่งสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ในวัดราชนัดดารามนี้ยังเป็นแบบไทยนะคะ มีพระอุโบสถ มีช่อฟ้า ใบลากา หน้าบัน รงรัก ปริดทองนะคะ ประดับด้วยกระจกงดงาม ภายในประดิษฐาน เป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน ซึ่งมีพระนามว่าพระเศรษฐุตตมมุนีนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าออกเสียงยากมากๆ จนกระทั่งว่าหน้าพระอุโบสถนะคะ มีป้ายเขียนไว้ว่าชื่อของพระประธานนะคะ พระนามของพระประธานนะคะ ออกเสียงอย่างไรนะคะ เพื่อให้คนมาไหว้เนี่ยออกเสียงได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ส่วนตัวพระวิหารเองก็เป็นศิลปะแบบไทยนะคะ ภายในพระวิหารเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นพระประธานนะคะ ซึ่งพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเนี่ยมีพระนามว่าพระพุทธชุติธรรมนราศพนะคะ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยถ้าออกเสียงผิดนะคะ หลังจากที่เราไหว้เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถนะคะ ก็คือพระพุทธเศรษฐพระพุทธเศรษฐุตตมมุนีเนาะ โอเค แล้วเราก็ไปเดี๋ยวจะพากันไปชมโลหะปราสาทนะคะ แต่คงจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังต้องมี เรามี mission ของวันนี้คือเราจะต้องไหว้พระเก้าวัดให้สำเร็จนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธเศรษฐมมุนีนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นองค์ที่สวยงามมากๆนะคะ อันวัดนี้ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ Knot มีโอกาสได้มาที่วัดราชนัดดารามแห่งนี้ค่ะ สวยงามมากๆ เป็นศิลปะแบบไทยยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้ามีเวลาเราจะพาทุกคนมาชมที่นี่กันอีกรอบแบบเจาะลึกอย่างทั่วถึงนะคะ อันนี้คือโลหะปราสาทนะคะ จากด้านหน้าของโลหะปราสาทนะคะ เราจริงๆเราสามารถมองไปเห็นภูเขาทองได้ด้วยนะคะ สำหรับวัดราชนัดดารามแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆอยู่ไม่ไกลนะคะ เดินทางมาไม่ ไม่ได้ลำบากมากนัก แล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะ จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบกันกับวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศที่เราไปมาเนี่ยค่ะ คนไม่เยอะนะคะ คนที่มาไหว้ในช่วงปีใหม่เนี่ยไม่ได้เยอะมากเหมือนวัดอื่นๆนะคะ ไปค่ะ เราไปต่อกันที่วัดที่สามนะคะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนั่นเองค่ะ เราจะเรียกสั้นๆกันว่าวัดราชบพิตรนะคะ ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้าและที่เจ็ดนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเฟื่องนครเนาะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในรัชสมัยรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวัดนี้มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบไทยและแบบยุโรปเข้าด้วยกันนะคะ ลักษณะภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย ส่วนภายในโบสถ์ออกแบบตกแต่งแบบตะวันตกนะคะ ต้องบอกว่าวันเนื่องจากวันนี้เป็นวันหลังวันปีใหม่นะคะ วันที่เราเข้าไปที่ไปไหว้กันเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในโบสถ์นะคะ เพราะว่าคน เอ่อ ที่วัดนะคะ มีการจัดงาน มีการสวดมนต์กันอยู่นะคะ แล้วก็คนข้างในค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สังเกตว่ามีประตูทางเข้าเนี่ยหลายอัน แต่ว่าในช่วงโควิดนะคะ ก็จะเปิดแค่ประตูเดียวนั่นเองค่ะ สำหรับวัดนี้นะคะ สถานที่เรียกว่าไฮไลท์ของเราก็คือเราจะต้องมาชมระเบียงแก้วนะคะ ซึ่งสวยวิมีเรียกว่ามีความวิจิตรงดงามมากๆนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะ วัดราชบพิตรเนี่ยยังเป็นวัดที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันด้วยนั่นเองค่ะ และที่สำคัญถ้าใครอยากจะมีลูกนะคะ เขาบอกว่าให้มาขอลูกที่นี่กันนะคะ สำหรับคนที่อยู่ไม่ไกลเนาะ ภายในโบสถ์เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก อีกอย่างหนึ่งของความโดดเด่นของวัดราชบพิตรนี้ก็คือ พระอุโบสถ วิหารเจดีย์และระเบียงแก้วนะคะ ทุกองค์เนี่ยค่ะจะมีลายไทยลงรักประดับมุกที่วิจิตรสวยงามมากๆนะคะ บางส่วนเนี่ยจะตกแต่งด้วยลายกระเบื้องเคลือบแบบเบญจรงค์นะคะ พระเจดีย์ประดับกระเบื้องเคลือบทรงระฆัง เป็นเจดีย์ประธานองค์สุดท้ายที่สร้างขึ้นตามแบบแผนประเพณีนิยมที่ทำกันมาแต่โบราณนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่
นอกจากนี้นะคะ การเดินทางเราสามารถมาที่นี่ได้โดยการนั่ง tuk tuk มา นั่งรถแท็กซี่มาก็ได้นะคะ จอดได้ที่ทั้งหน้าวัดหลังวัด หรือแม้กระทั่งเอารถมาเองก็สามารถจอดรถได้ที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนั่นเองนะคะ วัดราชบพิตรเนี่ยค่ะ ถ้าเราเข้ามาทางหน้าวัดสิ่งแรกที่เราจะเจอคือสุสานหลวงของราชสกุลต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะตกแต่งสไตล์ที่หลากหลายมากๆ เช่น สไตล์ขอม สไตล์ตะวันตก สไตล์ไทยนะคะ ซึ่งเราสามารถเดินเดินชมได้ทั่วเลยนะคะ ทั่ววัดนะคะ มีป้ายบอกสายสกุลต่างๆ มีไม้พันไม้นานาชนิดนะคะ ให้เราได้สามารถชื่นชมแล้วก็เรียนรู้กันได้นะคะ จากนั้นก็เดินผ่านไปก็จะเจอทะลุกับอุโบสถของวัดมีระเบียงแก้วนะคะ ซึ่งตัวระเบียงคดเนี่ยก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ราชบพิตรแห่งนี้นะคะ เป็นวัดสุดท้ายที่สร้างตามแบบประเพณีนิยมโบราณเลยนะคะ ก็คือรถ tuk tuk ของเรานั่นเองนะคะ เนื่องจากลุงยงนั่งทานราดหน้ารอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดที่สี่นะคะ วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ วัดแห่งนี้เป็นวัดประจำสองรัชกาลด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ วัดบวรนิเวศเนี่ยค่ะ โดยปกติเราจะมาที่นี่เพื่อที่จะมาขอพรให้พบแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตนั่นเองนะคะ เราก็จะจุดธูปเทียนบูชาด้านนอกของพระอุโบสถนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านใน ซึ่งด้านในเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์สำคัญสององค์เลยทีเดียวนะคะ ก็คือพระพุทธสุวรรณเขตหรือหลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือพระพุทธชินสีห์นั่นเองค่ะ จากวัดบวรนะคะ มาแป๊บเดียวท่านเองค่ะ ก็จะถึงวัดชนะสงครามนะคะ จริงๆสองวัดนี้เดินไปมาหาสู่กันได้นะคะ เรามาที่นี่นะคะ โดยปกติก็จะแนะนำให้มาขอพรให้ได้ชัยชนะเหนืออุปสรรคทุกอย่างนั่นเองค่ะสำหรับวัดชนะสงครามนะคะ ต้องบอกว่า Trips in My Memory เคยพาทุกท่านมาเที่ยววัดนี้หรือมาขอพรที่วัดแห่งนี้กันมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ชมกันนะคะ เราก็เข้ามาไหว้หลวงพ่อนะคะ ที่พระอุโบสถเช่นเดิมนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ วัดชนะสงครามเนี่ยค่ะ การรีโนเวทนะคะ ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ สำหรับคนที่ใครชอบเที่ยวเมืองไทยแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปที่ Knot จะพาทุกคนไปเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะคะ เรามาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ เราไหว้มาแล้ว ห้า วัดด้วยกันนะคะ ก็คือวัดสระเกศ วัดราชนัดดา วัดราชบพิตร วัดบวรนิเวศ และวัดชนะสงคราม ซึ่งยังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะ หลังจากนี้เราจะข้ามฝั่งไปที่ฝั่งธนนั่นเองค่ะ เป็นวัดที่หกนะคะ ก็คือวัดระฆังโฆษิตาราม วรมหาวิหารนั่นเองค่ะสำหรับการมาเยือนวัดแห่งนี้นะคะ สิ่งที่เราพลาดไม่ได้ก็คือเราจะต้องมาไหว้องค์หลวงพ่อโตนะคะ ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงริมแม่น้ำนะคะ และเราจะต้องมาตีระฆังขอพรให้เรามีชื่อเสียงโด่งดัง และก็มีคนนิยมชมชอบนั่นเองค่ะ
สำหรับวัดระฆังนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าวัดหลวงพ่อโตนั่นเองนะคะ ที่นี่เคยเป็นพระตำหนักและหอประทับนั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ก็คือรัชกาลที่หนึ่งของเรานะคะ แล้วก็ยังมีหอพระไตรปิฎกนะคะ ที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากๆนะคะ พระพุทธรูปของที่ประ อ่า ประดิษฐานอยู่ที่นี่มีความสวยงามประณีตแบบไทยนะคะ มีวิจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรและงดงามมากๆนะคะ ต้องบอกว่าการที่เดินทางมาที่นี่เราสามารถนั่งเรือข้ามฟากมาจากฝั่งกรุงเทพก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ แต่ทางวัดจัดระเบียบได้ค่อนข้างดีมากๆ ก็ ก็คือเราสามารถ follow ตาม instruction หรือคำแนะนำคำประกาศของเจ้าหน้าที่ของวัดได้นั่นเองค่ะ สำหรับวัดระฆังแห่งนี้นะคะ เดิมมีชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่นะคะ เป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ พระประธานของวัดนี้นะคะ มีชื่อว่าพระประธานยิ้มรับฟ้านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระปรางสมาธินะคะ แล้วก็ที่เห็นในภาพอยู่ก็คือระฆังนะคะ ที่เราจะต้องมาตีเพื่อให้เราได้มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองนะคะ จริงๆบอกว่าระฆังนะคะ เดิมที่ประจำอยู่ที่วัดนี้ค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้ถูกรัชกาลที่หนึ่งย้ายไปคู่กับ อ่า ย้ายไปที่วัดพระแก้วนะคะ เพื่อให้อยู่คู่กับวัด เอ่อ กับพระแก้วนั่นเองนะคะ พระแก้วมรกตของเรานะคะ แล้วก็สร้างพระ อ่า ระฆังขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้ประดิษฐานอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ มาค่ะ เราก็ต้องมาขอพรให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ขอช่อง Trips in My Memory ของเราดังมากๆค่ะ หลังจากที่ตีระฆังเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินไปไหว้องค์หลวงพ่อโตกันค่ะ จากวัดระฆังนะคะ เราก็จะนั่งรถ tuk tuk ไปต่อกันที่วัดอรุณราชวรารามวราชวรมหาวิหาร หรือสั้นๆค่ะ วัดแจ้งของเรานั่นเองนะคะ วัดแห่งนี้ต้องบอกว่ามีพระปรางค์ที่สวยงามมากๆนะคะ สำหรับการมาไหว้พระที่นี่นะคะ ที่วัดแจ้งแห่งนี้นะคะ เราก็จะมาขอพรให้ชีวิตเรารุ่งโรจน์ชัชวาลทุกวันทุกคืนเลยนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือยักษ์วัดแจ้งทั้งสองตนนะคะ แล้วก็พระปรางค์ที่ของวัดแห่งนี้นะคะ พระปรางค์ของวัดแจ้งเนี่ยค่ะ จะประดับไปด้วยกระเบื้องเคลือบนะคะ ถ้วยชามเบญจรงค์แล้วก็เปลือกหอยรูปปั้นยักษ์ต่างๆค่ะ วัดต่อไปนะคะ ก็คือวัดหงส์รัตนารามนั่นเองค่ะ วัดนี้แห่งนี้นะคะ มีสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสามสถานที่สำคัญนะคะ ที่เราจะต้องมากราบขอพรนะคะ สิ่งสถานที่แรกก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือเราจะไปกราบหลวงพ่อแสนนะคะ ซึ่งเป็น พระประธานของประจำพระอุโบสถของวัดหงส์รัตนารามนั่นเองค่ะ วัดหงส์รัตนารามแห่งนี้นะคะ มีเจ้าคุณมีชัยนะคะ ซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณนั่นเองนะคะ มาเป็นเจ้าอาวาสของวัดหงส์รัตนาราม แล้วก็ท่านก็ได้ทนุบำรุงปฏิสังขรณ์วัดจนมีสภาพสวยงามเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนะคะ แล้วก็จะมีข้าราชการทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะ ที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์เจ้าคุณมีชัยเนี่ยค่ะ ก็จะมาทำบุญแล้วก็มาขอพรที่นี่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีหลายท่านที่มาบวชเรียนที่นี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะคะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกของเราก็บวชที่นี่เช่นกันนะคะ
จักรทิพย์ชัยจินดานะคะ รวม
จุดที่สามนะคะสำคัญมากๆนะคะ ถ้ามาที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือสระน้ำมนต์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสระที่ทรงเสด็จมาส่งน้ำที่นี่เมื่อมีพิธีสำคัญของแผ่นดินนะคะ ที่กลางสระน้ำนี้จะมีหินอาคมอยู่ เขามีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่อาบกินต้องก็ต้องคารวะและอธิษฐาน จะได้อำนวยผลสำลิดดังที่อธิษฐานไว้นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปทองโบราณ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ ประดิษ ประดิษฐานอยู่ก็สามารถไปกราบไหว้บูชากันได้นั่นเองค่ะ ที่สระน้ำมนต์แห่งนี้นะคะ เขาห้ามเราเอาน้ำเข้ามานะคะ แต่เราสามารถนำเอาน้ำออกไปได้ ก็คือเราสามารถนำขวดเปล่าเข้ามานะคะ แล้วก็มาตักน้ำจากบริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำที่ขึ้นมาจากบ่อนะคะ ก็คือทางทางวัดเนี่ยค่ะ ปั๊มขึ้นมาให้จากที่บ่อเนี่ยค่ะ และทั้งสี่ด้านก็จะมีความหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถตักน้ำจากทั้งสี่ด้าน เพื่อให้เราสามารถเรียกว่าอธิษฐานสมดังความเรียกว่าปราศจากโรคภัยอะไรต่างๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะที่สระน้ำมนต์ของวัดหงส์รัตนารามนะคะ เราจะเห็นว่ามีศาลสมเด็จพระเจ้าตากใช่ไหมคะ ด้านหลังที่เห็นนะคะ ก็จะมีศาลของหลวงปู่พญานาคนะคะ ซึ่งเราสามารถมากราบไหว้บูชาได้เช่นกันค่ะสำหรับวัดสุดท้ายนะคะ วัดที่เก้าของทริปนี้ก็คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนั่นเองนะคะ สำหรับการที่เราเดินทางมาที่นี่นะคะ โดยส่วนใหญ่คนก็จะมาขอพรให้เราเดินทางปลอดภัย มีมิตรจิตมิตรใจที่ดีนั่นเองค่ะ เรามาที่นี่นะคะ ที่นี่จะเป็นวัดไทยผสมวัดจีนนะคะวัดกัลยาณมิตรแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์ มหินทรมหากัลยาณมิตรนะคะ ซึ่งท่านได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียงของตนสร้างเป็นวัดขึ้นนะคะ โดยสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามของเราเนี่ยค่ะ ได้พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตร และทรงสร้างพระวิหารหลวงและพระประธาน พระราชทานให้เป็นพระพุทธรูปประจำวัดอุโบสถที่นี่นะคะ ก็คือพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระพุทธไตรรัตนายกนะคะ หรือหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ โดยที่รัชกาลที่สามมีพระประสงค์ที่จะให้เหมือนกรุงเก่านะคะ คือมีพระโตอยู่นอกกำแพงเมืองอย่างวัดพนัญเชิงที่กรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ อย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ การที่เราจะเดินทางมาที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเพื่อกราบสักการะหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายกนั่นเอง ซึ่งองค์นี้ค่ะ คนจีนนิยมเรียกว่าซำปอกงนะคะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อโตและซำปอกงเนี่ยค่ะ คือองค์เดียวกันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการไหว้พระที่วัดนี้อาจจะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงหนึ่งนะคะ เนื่องจากมีธรรมเนียมจีนมาผสมด้วยก็คือเราจะต้องไหว้ฟ้าดินก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปไหว้พระนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราไหว้ครบเก้าวัดแล้วนะคะ ลุงยงยังไม่ยอมให้เรากลับบ้านค่ะ พาเรามาทานอาหารกลางวันเป็นอู๋เย็นตาโฟนะคะ ต้องบอกว่าเป็นร้านอู๋เย็นตาโฟประตูผีนะคะ ร้านนี้อาหารจานเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่และเย็นตาโฟ ต้องบอกว่าอร่อยและถึงเครื่องมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆราคาไม่แพงด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับร้านเจ๊ไฝนั่นเองค่ะ
เราก็ครบแล้วนะคะ เก้า วัดนะคะสำหรับวันนี้ก็ พาไปดูกันนะคะ วันนี้เรามาจบกันที่คุณลุงมาส่งเราที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ สามยอดนะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับไปที่บ้านกันนะคะ ไปพักผ่อนนะคะสำหรับวันนี้ เก้าโมงเราเริ่มตั้ง เก้า วัด เราเริ่มที่ เก้าโมงเช้านะคะ เสร็จทานเย็นตาโฟเรียบร้อยแล้ว ก็มาส่งเราตอนบ่ายสองโมงตรงพอดีนะคะ ก็นี่คือการไหว้พระเก้าวัดแบบเรียกว่าขอสิริมงคล ขอความเรียกว่าขอพรแล้วกันนะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดวันนี้นะคะ ที่เราได้ไปไหว้กันมา ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ